หญิงสาวสังเกตเห็นว่าลูกค้ากินแต่ไส้เกี๊ยว เธอจึงเดินเข้าไปถามด้วยความสงสัย คำตอบคือ คนท้องถิ่นไม่ชอบเกี๊ยวที่มีห่อหนาเกินไป แต่เกี๊ยวของเธอกลับทำตามสูตรบ้านเกิดที่ใช้แป้งหนา เธอจึงเก็บคำพูดนั้นไว้ในใจ เมื่อกลับถึงบ้าน เธอรีดแป้งให้บางลง จนแสงเทียนสามารถส่องผ่านได้ แต่เมื่อเธอตั้งแผงขายอีกครั้ง กลับไม่มีใครสนใจซื้อเลย ขณะที่ร้านอื่นๆ ขายดี เธอพยายามเรียกลูกค้า แต่ก็ไม่มีใครเหลียวมอง สุดท้าย เธอได้แต่มองร้านอื่นด้วยความอิจฉา ก่อนจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ วางเกี๊ยวลงจาน แล้วเททิ้งลงถังขยะโดยไม่ลังเล แต่เธอไม่ยอมแพ้ วันต่อมา เธอนำเกี๊ยวสูตรใหม่ไปให้เจ้าของร้านดังชิม เจ้าของร้านบอกว่ายิ่งบางก็ยิ่งดี แต่ยังไม่เท่าแป้งเกี๊ยวของร้านเรา หญิงสาวจึงกลับไปปรับสูตรอีกครั้ง วันรุ่งขึ้น เธอถือแป้งเกี๊ยวไปขอคำแนะนำเพิ่มเติม หลังจากชิม เจ้าของร้านพูดว่ารสชาติดีแล้ว แต่ถ้าอยากให้แป้งบางเหมือนของเรา ต้องเติมน้ำเชื่อมลงไปด้วย เธอกลับบ้านไปลองทำตาม แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด แป้งเกี๊ยวมีรสขม และสูญเสียกลิ่นหอมดั้งเดิมไป เธอนั่งนิ่งมองโต๊ะทำครัว จนสายตาเหลือบไปเห็นขวดเกลือ ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา เธอจึงผสมเกลือลงไป เพื่อช่วยให้น้ำเชื่อมละลายเข้ากับแป้งได้ดียิ่งขึ้น และคราวนี้ เธอทำสำเร็จเมื่อเธอตั้งร้านอีกครั้ง เกี๊ยวสูตรใหม่กลับขายดีจนหมดในเวลาไม่นาน ลูกค้าทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยมาก หญิงสาวยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ฐานลูกค้าค่อยๆ เพิ่มขึ้น จนลูกสาวของเธอต้องมาช่วยขาย แต่ความสำเร็จก็ทำให้หัวหน้าแก๊งท้องถิ่นไม่พอใจ มันมาเรียกเงินค่าคุ้มครอง และถึงขั้นพยายามพาลูกสาวของเธอไปต่อหน้า เธอทนไม่ไหวคว้ามีดทำครัวขึ้นมา ปกป้องลูกสาวทั้งสองไว้ข้างหลัง เตรียมสู้จนถึงที่สุด หัวหน้าแก๊งชะงักไป ภาพนั้นทำให้เขานึกถึงแม่ของตัวเอง ที่เคยยืนปกป้องเขาอย่างกล้าหาญเช่นเดียวกัน เขาประทับใจในความเด็ดเดี่ยวของผู้หญิงคนนี้ จึงสั่งเกี๊ยวมาหนึ่งชาม เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยื่นเกี๊ยวให้ หลังจากกินหมด หัวหน้าแก๊งถึงกับพยักหน้าอย่างพอใจ เขาสั่งเกี๊ยวให้ลูกน้องทุกคน จ่ายเงินครบไม่เพียงเท่านั้น ยังลดค่าคุ้มครองให้ครึ่งหนึ่ง และสั่งเกี๊ยวเพิ่มอีก ห้าร้อย ชิ้นในคราวเดียวทำให้เธอได้ลูกค้ารายใหญ่โดยไม่คาดคิด ไม่นานหลังจากนั้น ลูกค้าคนหนึ่งขอซื้อเกี๊ยวดิบกลับบ้าน เธอประหลาดใจจึงถามว่าถ้าทิ้งไว้ข้ามคืนมันจะเสียไม่ใช่หรือ ชายคนนั้นยิ้มและตอบว่า ไม่หรอกที่บ้านผมมีตู้เย็น แช่แข็งไว้ก็ยังสดอยู่ คำพูดนั้นทำให้เธอเหมือนได้เปิดโลก เธอจึงเริ่มทดลองขายเกี๊ยวแช่แข็ง แบบบรรจุหีบห่อควบคู่กับเกี๊ยวสด ผลลัพธ์เกินคาด ลูกค้ามาต่อแถวแน่นทุกวัน ในที่สุดเธอผลิตเกี๊ยวไม่ทัน จึงเปิดโรงงานและจ้างคนงานเพิ่ม จากร้านเล็กๆ ริมถนน เกี๊ยวของเธอกลายเป็นสินค้าชื่อดัง ส่งขายไปทั่วประเทศ และสุดท้าย ผู้คนทั่วโลกก็ได้ลิ้มรสเกี๊ยวฝีมือของเธอ